มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะ ตรงนี้ก็จะเป็น ทาง ลงเขาช่องตะโกครับ เรามาดูสถานการณ์ว่าวันนี้รถจะติดหรือเปล่านะ ผมกำลัง เข้าสู่เขตสระแก้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้รถเยอะหรือเปล่านะครับเพราะว่าอัปเดตมาหลายวันแล้วเห็นบอกว่าติดตั้งแต่ ยี่สิบหกนะนะครับ นี่ฮะกำลังจะลงช่องเขาตะโกครับโอ้โหคุณผู้ชม อย่างที่คาดไว้รถหลายขึ้นอย่างตัวพี่น้อง อ้าวนะฮะนี่ครับกำลังลงเขาเลยเด้อพี่น้องเด้อ นั่นครับ นี่ฮะ ตอนนี้รถก็ยังเยอะอยู่นะครับรถก็ยังเยอะอยู่ อ่านะฮะพี่น้อง ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ทยอยเข้ามาเรื่อยๆเด้อ นะฮะนะครับ โอ้โห นี่ฮะรถก็ยังเยอะอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะฮะ นะครับ เก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมนะฮะ เวลาขณะนี้สิบเอ้ยเก้านาฬิกา สามสิบหกนาที ให้ชมบรรยากาศจาก ช่องเขาตะโก พี่น้องเดินทางมาบ้านเกิดเมืองนอนครับ เรียกว่ารถติดกันยาวเหยียดเลยทีเดียว ผมนึกแล้วครับว่าจะต้องติด คงหนีไม่พ้นหรอกเพราะว่าหลายคนก็เลือกที่จะ มา ในวันเดียวกันทั้งหมดก็เลย ได้เห็นภาพนี้ฮะ นี่ครับโอ้ ครับอ่ะเดินทางปลอดภัยพี่น้องเรา ก็ระมัดระวังด้วยกันแล้วกัน นะครับ ระมัดระวังด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ใช้รถใช้ถนนเมาไม่ขับนะฮะ ช่วงของเทศกาลปีใหม่นะครับ พาคุณผู้ชมมาชม ช่วงของการลงเขาตะโกครับนี่ เข้าสู่เขต จังหวัดสระแก้วนะฮะ นี่ครับนี่โอ้มอไซค์ครับมอไซค์ทริปมอไซค์ นะฮะ มอไซค์ ครับ ช่องเขาตะโกครับพี่น้องครับ คุ้นหน้าคุ้นตาแหละหลายท่านนะฮะที่ใช้เส้นทางนี้ผมเองก็ใช้ หลักๆนะเวลาเดินทางไปที่ จังหวัด ตราดเนี่ยก็จะใช้เส้นทางนี้เป็นประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนี่ก็ จะเป็นเส้นทางปกติของผมอยู่แล้ว นะครับอืม ก็ระมัดระวังกันหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออย่าแซงกันเด้อ ถนนสองเลนสวนทางกัน นะครับก็พยายามอย่าแซงกันฮะ นี่ครับ อืม ยังหลายอยู่ รถยังหลายอยู่พี่น้อง ทยอยมาเรื่อยๆ แต่ก็ระบายรถได้ดีฮะ ไม่ถึงขั้นว่าจะต้องตามตูดกัน เป็นแบบแมงเม่าอะ <laughs> เอาพี่น้องนะฮะ ผมถึง วนอุทยานแห่งชาติตาพระยานะฮะ โอ้ ถึงแล้วฮะ นี่ครับตาพระยา นี่ฮะ อุทยานแห่งชาติ ตาพระยานะฮะ เห็นไหมครับ ถึงเขตนี้ละนะครับ ก็จะเข้าพื้นที่ อาหารป่าของป่าโคกอีโดยนะฮะ โคกอีโดยฮะ รายงานสถานการณ์สดครับ ตรงนี้ก็จะเห็นบอกว่ามีรถโมบายเคลื่อนที่เป็น รถห้องน้ำนะฮะ ก็มาจอดบริการท่านนะครับ นี่ครับเขต ลงมาก็จะเจอ นะฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ตอนนี้กำลังปฏิบัติหน้าที่ก็เต็มที่ฮะ เป็นกำลังใจ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกันนะฮะ ในการทำงาน ระบายรถตอนนี้นะครับ มีการ เปิดเลนให้วิ่ง สองช่องนะฮะ ถนนก็จะใหญ่นะครับ ถามว่าอนาคตจะขยายไหมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ก็ต้องดูก่อนก็ควรจะขยายนะ เพราะว่ามันเป็นเส้นทางหลัก หลักๆก็ว่าได้นะครับ นี่ก็ พอถนนมันเล็กนะฮะ มันก็เลยต้องตามตูดกันอย่างเงี้ยนะฮะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมนะฮะ อันนี้โคกอีโดยฮะคุณผู้ชมครับ นะฮะ ของฝากของกิน โคกอีโดยนะ นี่ครับ อ่า อาจจะย้อนแสงยังไงขออภัยด้วยเพราะว่า เก้าโมงสิบโมง แสงก็อาจจะแยงตาไปนิดหนึ่งทำให้ อ่า กล้อง เราย้อนแสงนะครับ ก็ได้ภาพมาอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนาะนะฮะ ก็เลยเก็บภาพ บรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมครับ อ่า วันนี้ไม่เท่าไหร่นะ โล่งๆฮะ โล่งๆ โล่งๆครับ ถนนเส้นนี้โล่งๆ โว้ โล่งจริงหรือเปล่า คุณผู้ชมดูนู่น โล่งจริงหรือเปล่าเนี่ย อ่า ตามกันมาแล้วครับ เพิ่งใช้คำว่าโล่งๆไปเมื่อสักครู่นี่นะ นั่นน่ะ เออ เอา เดินทางกันปลอดภัยด้วยพี่น้องเด้อ เป็นห่วงเป็นใยฮะ ระมัดระวังครับ นี่ฮะ เยอะเลย พี่น้องเรา อ่ะ ทยอยเดินทางกันมาก็ปลอดภัยกันแล้วกันครับ ขอให้มีความสุขของช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยด้วย นะฮะ ก็ขอให้มีความสุขกัน ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็มีทุกจุดนะครับ มีทุกจุด ช่วยดูแล อำนวยความสะดวกนะพี่น้องที่ ใช้รถใช้ถนนก็ นะฮะเห็นไหมฮะ จะมีกรวยตั้งเป็นยาวเลยฮะ ยาวเป็นโลเลยฮะ น่าจะประมาณ ห้าหก โลนะฮะคุณผู้ชมครับ เพราะว่า อ่ายี่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มติดกันแบบโอ้โหยาวเหยียดเลยทีเดียว นะครับเจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาดูแลนะครับ เนาะ นะฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศของการอัปเดตนะฮะ การอัปเดตในการเดินทางครั้งนี้ ขาไปจังหวัด ตราดนะครับ ไม่รู้ว่าตอนมารถจะติดหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน เนาะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกัน เรื่อยๆนะครับนะฮะยังไงก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ในการติดตามช่องทาง YouTube Facebook นะฮะของผมด้วยนะครับ ส่วนช่อง YouTube อยากให้คุณผู้ชมได้ไปกดติดตามกันเยอะๆนะฮะ มีอะไรก็จะลงให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ อัปเดตสถานการณ์ในขณะนี้ครับ อ่า เดี๋ยวก็จะมามีคลิปเรื่อยๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ